จากเรื่องของสถานการณ์ชายแดนพาคุณผู้ชมไปดูพิธีการส่งร่างกำลังพลกำลังพลทั้งสองนายนะคะที่พลีชีพที่เนินสามห้าศูนย์นะคะวันนี้จะมีพิธีการส่งร่างอย่างสมเกียรติค่ะซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเป็นประธานในพิธีติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะกับคุณมยุรีอัครบาลนะคะรายงานสดจากจังหวัดสุรินทร์คุณมยุรีคะเชิญค่ะ
ค่ะคุณปวีณาคุณภัทราชัยค่ะพิธีส่งร่างของกำลังพลทั้งสองนายจัดขึ้นอย่างสมเกียรติภายในโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินจังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ระบุค่ะว่าขณะนี้แม้ทางกองทัพจะสามารถยึดคืนพื้นที่ได้เกือบทั้งหมดแต่ว่าก็ยังมีการยิงตอบโต้กันอย่างต่อเนื่องค่ะจึงยังขอให้ประชาชนที่อพยพอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวไปก่อนนะคะจนกว่าสถานการณ์ชายแดนในพื้นที่จะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางมาเป็นประธานในพิธีส่งร่างกำลังพลทั้งสองนายที่พลีชีพขณะสู้รบบนเนินสามห้าศูนย์ก็คือจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนและพลทหารพานุพัฒน์เสาสา ทันทีที่นายอนุทินมาถึงได้เข้าไปพูดคุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิต โดยเฉพาะนางอุ่นคลังประโคนมารดาของจ่าเริงที่ยังโศกเศร้าและก็ยากจะทำใจค่ะ จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เข้าไปจุดธูปเคารพศพทหารทั้งสองนายก่อนที่จะทำพิธีส่งมอบร่างกลับภูมิลำเนานะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์และก็จังหวัดศรีสะเกษโดยมีทหารกองเกียรติยศตั้งแถวพร้อมด้วยข้าราชการและก็ประชาชนร่วมส่งร่างอันไร้วิญญาณค่ะ นายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าทางกองทัพ จะยึดคืนพื้นที่ทางการทหารได้เกือบทั้งหมดแล้วนะคะแต่ว่าขณะนี้ยังคงมีการตอบโต้กันอย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็ได้เร่งผลักดันให้ฝ่ายตรงข้ามได้ถอนกำลังออกไปแล้วก็ยังคงเฝ้าระวังพื้นที่ค่ะโดยนายกรัฐมนตรีหวังว่าการสูญเสียกำลังพลทั้งสองนายในครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของการสู้รบ พร้อมระบุค่ะว่าตอนนี้ขอให้ประชาชนอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยซึ่งรัฐบาลเองก็รู้สึกเห็นใจประชาชนที่ต้องขาดรายได้จากเหตุปะทะค่ะและเมื่อเข้าสู่สถานการณ์ปกติครม.ก็จะพิจารณาเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยโดยยืนยันค่ะว่ารัฐบาลมีอำนาจตามปกติไม่ใช่รัฐบาลรักษาการค่ะ
เดี๋ยวทาง คณะมนตรีก็จะต้อง มีการพิจารณาในเรื่องของการ เยียวยานะครับครอบครัวผู้ที่ประสบ ภาวะต้องอพยพออกมาเหมือนที่เราเคยทำมาใน ในคราวที่แล้ว
นายกยืนยันว่าจะได้ทุกครอบครัวใช่ไหมครับไม่ใช่แค่ครอบครัวที่บ้านได้รับความเสียหายแต่ครอบครัวที่ขาดรายได้ก็ต้องได้ด้วย
ต้อง ก็ก็เขามีเขาเขามี เขามีเกณฑ์นะครับที่ มีความเป็นธรรม กับทุกทุกทุกฝ่ายอยู่แล้วนะ
แต่มันเป็นช่วงที่มันกำลังจะเข้าสู่การการเลือกตั้งอะครับ
ยืนยันว่าสามารถเบิกจ่ายได้ใช่ไหมคะ
ก็
การเลือกตั้งแล้วมัน
ยืนยันว่าสามารถเบิกจ่ายได้ใช่ไหม
มันคนละเรื่องกันนะ
อ่ะมันทุกอย่างมันมัน
เรื่อง มันมันเกี่ยวอะไรกับการเลือกตั้ง
มันจะชะงัก มันมันมันจะชะงักชะลอไหมครับ
รัฐบาลยังยัง ยังเป็นรัฐบาลที่บริหารราชการแผ่นดิน เต็มรูปแบบอยู่
สามารถมีอำนาจเต็มอนุมัติได้
นี่ไม่ใช่รัฐบาลรักษาการครับ นะ
ส่วนสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสุรินทร์ภายหลังจากที่ไทยสามารถควบคุมพื้นที่เนินสามห้าศูนย์ช่วงเช้าวันนี้ยังมีการตอบโต้ของทั้งสองฝ่ายค่ะโดยไทยยิงปืนใหญ่สนับสนุนต่อเนื่องก่อนจะมีเสียงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากทางทหารกัมพูชายิงเข้ามาเป็นชุดแรกและก็มีเสียงปืนใหญ่ยิงตอบโต้เป็นระยะโดยทหารกัมพูชานะคะพยายามที่จะเสริมกำลังและก็อาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนที่ชายแดนช่องจอมด้านอำเภอกาบเชิงยังไม่มีการปะทะมาหลายวันนะคะแต่ว่าบรรยากาศที่ตลาดช่องจอมยังคงเงียบเหงาร้านค้าปิดให้บริการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะคุณปวีณาคุณภัทรชัยคะในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนัดพิเศษนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ระบุค่ะว่าไม่ได้เน้นย้ำประเด็นอะไรเป็นพิเศษนะคะโดยยืนยันค่ะว่าไทยไม่ได้เป็นฝ่ายละเมิดอนุสัญญาหรือว่า เอ็ม โอ ยู แต่อย่างใดนะคะพร้อมเดินหน้าที่จะสถาปนาดินแดนในอธิปไตยของไทยอย่างมั่นคงค่ะ
ขอบคุณคุณมายุรีค่ะ